คนสวยคะ คนสวยคะ คนสวยทำอะไร คนสวยทำอะไร รออะไร อ่ะทักทายหน่อย ทักทายหน่อย
น้ำแข็งใส
อะไรนะคะ
น้ำแข็งใส
หวานเย็นหรอ รอเหรอ ใครมาส่งอ่ะ น้ำแข็งใสเหรอ ร้านไหนคะ
แพนด้า
ร้านไหนคะ
แพนด้า
ฟู้ดแพนด้า อ่า โอเค อันนั้นค่ะ มายัง มายัง นี่รออะไร รออะไร รออะไร มายัง
มาแล้ว
มายัง
มา
มายัง
มา
มายัง
มา
และแล้วก็มาแล้วนะคะ ดูหน้าเด็กหน่อย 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 มาแล้วใช่ไหมคะ เอ้า มัม มัมมัมค่ะ มัมมัมค่ะ มัมมัม
อันนี้อม อันนี้ต้องอมเหรอคะ
ทับทิมกรอบค่ะ อันนี้คือทับทิมกรอบ
แล้วอัน อัน อันอันนี้อะไรอ่ะ
อันไหนคะ อันไหนคะ อันนั้นถั่วแดงค่ะ ถั่วแดงค่ะลูก
จะเอาน้ำแข็งด้วย
เอาน้ำแข็งใช่ไหม โอเค อ่ะเราแบ่งกัน อ่ะ แม่เอาน้ำให้อีก แม่เอาน้ำให้อีก
น้ำแข็งอ่ะ
แม่เอาน้ำให้อีกลูก
พอแล้ว
พอแล้วเหรอคะ
ให้แม่จุ๊บอมหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะ ลองชิม ลองชิม ลองชิมสิคะมันเป็นยังไง อ่ะ ชิม ชิมแล้วหันมาทำ ชิมแล้วหันหน้ามาทางแม่ว่ารสชาติเป็นยังไง ทับทิมกรอบ เริ่มจากอะไรคะ ทับทิมกรอบนะคะ อ่ะค่ะ อ่ะ อ่ะ ทำหน้าหน่อย ทำหน้าหน่อย อู้เยี่ยมใช่ไหมคะ อร่อยไหมคะ อ่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบาย อันนาขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บนะ เออ